นี่สามชั้น ชั้นล่างเนี่ยผมผมไม่แทงมัน ผมปล่อยให้เน่าไปเลย เพราะว่า ไม่อยากจะทำลายไอ้กิ่งก้าน ไอ้ข้างล่าง กิ่งก้านข้างล่างเพื่อนเพื่อนต้องเว้นไว้อย่างนี้นะครับ เว้นไว้อย่างนี้ ให้ไอ้เหลือประมาณสักหนึ่งศอกหรือหนึ่งแขนไอ้ยาวแขน แล้วพอมาทางนี้นะไม่ไม่ต้องแต่งเลย ไม่ต้องแต่งเลย นี่อย่างที่ว่าทลายนี่ก็สุกแล้ว นี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สองสุก เนี่ยลักษณะที่ ได้เอา ก้านใบออกไปแล้วนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้ เนี่ยหัวจะโตมากนะหัวโตมาก รอบต้นเลยรอบต้น รอบต้น เพื่อนเกษตรที่มีปาล์มอายุ สองปีครึ่งถึงสามปี ลูกก็จะเต็มคออย่างนี้ครับ เต็มเต็มคอ เต็มคอมากเลย รอบ นี่สามชั้น ชั้นล่างเนี่ยผมผมไม่แทงมัน ผมปล่อยให้เน่าไปเลย เพราะว่า ไม่อยากจะทำลายไอ้กิ่งก้าน ไอ้ข้างล่าง กิ่งก้านข้างล่างเพื่อนเพื่อนต้องเว้นไว้อย่างนี้นะครับ เว้นไว้อย่างนี้ ให้ไอ้เหลือประมาณสักหนึ่งศอกหรือหนึ่งแขนไอ้ยาวแขน แล้วพอมาทางนี้นะไม่ไม่ต้องแต่งเลย ไม่ต้องแต่งเลย นี่อย่างที่ว่าทลายนี่ก็สุกแล้ว นี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สองสุก เพื่อนเพื่อนก็พยายามแหวกแหวกเอานะ แล้วก็ แซะแซะไป แต่ถ้าว่า แทงให้เบาที่สุดนะ อย่าให้ถึงไอ้ลำต้นก็ ลำบากหน่อยเพราะว่าลูกมันแน่น เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเสร็จเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเราก็ขายได้ ขายได้รวมกับไอ้รุ่นพี่ ปามผมมี สองรุ่นสามรุ่นเนี่ยในแปลงเนี้ย เนี่ย เต็มคอเลย เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเน้นไหมนะครับอย่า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 เอาทางออกนะครับ อย่าเอาทางออกเนี่ยทางเนี้ยเลี้ยงไว้อย่างเนี้ยครับเดี๋ยวเขาจะ เขาขยายลำต้นออกมาใหญ่ แต่ถ้าไม่มีทาง ลำต้นก็จะเล็ก ครั้งก่อนที่เราได้ได้ลดจำนวนทาง อ่า ปลายทางออกไปนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ข้างบนก็ลูกก็จะออกมา สองชั้นนะนี่ชั้นชั้นแรกก็โตแล้ว นี่ครับนี่นี่ที่เราลดออก รอบเลย ตอนนี้ออกรอบเลย ก่อนหน้านี้ ไม่มีเลย เนี่ย ลดปลายทางไปประมาณเดือนกว่า เดี๋ยวแต่งให้ดูครับแต่งให้ดู นี่ เนี่ย ก็ทลายใหญ่มากเลย เนี่ยลักษณะที่ ได้เอา ก้านใบออกไปแล้วนะครับ ครับเนี่ย มันจะได้ลักษณะนี้ เนี่ยหัวจะโตมากครับหัวโตมาก หัวโตมากรอบต้นเลยรอบต้น รอบต้น ดอกตัวผู้นี้ที่มีบ้างนะดอกตัวผู้เนี่ยก็จะมาผสมกับดอกไอไอเกสรดอกตัวข้างล่าง ต้องต้องมีบ้างครับ ได้ลักษณะนี้ นี่นี่ใหญ่ถือว่าใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ไว้นี่ยัง อีกประมาณ เกือบเกือบสองเดือน กว่าจะตัดได้